ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 2 พฤษภาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับผม ท่านผู้ชมเราไปชมกันใบนี้ก็คนชายแดน คนชายแดนแบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่าง แบบ4ตัว อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เราไปชมใบนี้ครับนะใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับตัวเดียว ดับตัวเดียวนะ แบ่งปันดับ4ตัวเดียว ดับ4ตัวเดียวนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะแนวทางที่แล้วก็ผ่านดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ตัวเดียว ให้พิจารณา แนวทางที่แล้วดับ9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับรอสนอ แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับ6ตัวเดียวท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วดับ0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวให้พิจารณา ดับรอสนอท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางโคนพี่พร โคนพี่พร หลักหน่วยบน แบ่งปัน3 7 8 9 3 7 8และก็9 ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว3789ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย แบบ4ตัวแบบ4ตัว2 3เท่าที่2 3 5 9เป็นอดีตที่แล้วนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 8 2 5 6 8 2ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับวิเชียร แบ่งปัน35120 35120แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง3 5 1 2และก็0อดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 5 1 2 0ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัวล่างคู่2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ07 08 02 03 27 28 22 23 37 38 32 33 67 68 62 63ก็เป็นแนวทางคู่2ตัวล่าง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปันแนวทางดับล่างแล้วก็เด่น อดีตผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้ว7ก็ผ่าน ดับล่าง3ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันเด่น7กับ8และก็ดับล่าง0นะ ดับล่าง0ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สาริกา เบ่งปันฐานเด่นล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้ว2 3 4 5 8 2 3 4 5 8สรุปแล้วผ่าน 5 ผ่าน 8ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน0 3 4 5 6 9 0 3 4 5 6 9 6 ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล2สูตรชูนนะ2สูตรชูน ต่อไปครับผมใบนี้ ครบวินบุญ8 2 5 6 7คู่ล่าง7 5 8 5 7 2 5 8 2 5 7 2 6 8 2 6 7 0 5 8 0 5 7 0 6 8 0 6นะ วินบูน5ตัวเดียวคู่บูน52 82 52ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปันเด่นคู่ล่าง50 51 52 60 61เบ่งปัน50 51 52 60 61เบ่งปัน5คู่นะ เบ่งปัน5คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง บางกร่าง บางกร่าง แบ่งปันท่านเด่นบน4ตัว0258 0258นะ 0258 แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณมาก